สวัสดีครับ พบกับ โกสช็อคสตอรี่ เอาเรื่องผีมาขยี้ประเด็นกันอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้เราจะมาขยี้ประเด็นกับเรื่อง คุณไสยผีฟ้าโดยพี่เด่นนะได้ มาเล่าไว้ที่ช่อง The Ghost Radio โดยเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง เริ่มจากความขัดแย้งในธุรกิจร้านอาหารจนนำไปสู่การทำของใส่ร้ายด้วยผงกระดูก เรื่องราวซับซ้อนขึ้นเมื่อผู้เคราะห์ร้ายพบความผิดปกติและพยายามหาทางแก้ไขด้วยความช่วยเหลือจากร่างทรงและก็พระสงฆ์ เหตุการณ์มันพลิกผันเมื่อผลกรรมเริ่มตามทันผู้กระทำและความจริงเบื้องหลังไสยศาสตร์ผีฟ้าก็ค่อยๆปรากฏขึ้น ก็เป็นเรื่องราวที่อยากให้ลองไปติดตามครับน่าฟังใครยังไม่เคยได้ไปฟังเรื่องนี้แล้วผ่านมา ก็ลองไปหาคลิปต้นฉบับฟังก่อนนะครับ ซึ่งความน่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้สั้นๆง่ายๆนะครับนั่นก็คือเรื่องนี้มันมีความ เปิดเผยด้านมืดของความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ โดยเรียกว่าคุณไสยผีฟ้าที่ถูกนำมาใช้เพื่อทำร้ายคนในครอบครัวแล้วก็หวังผลทางธุรกิจอย่างน่าตกใจ รวมไปถึงอาการป่วยประหลาดของติ๋มเองที่การแพทย์แผนปัจจุบันไม่สามารถอธิบายได้ค่าเลือดที่ต่ำผิดปกติจนน่าตกใจก็สร้างความลึกลับและความน่าติดตามให้กับเรื่องนี้ และรวมไปถึงเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของน้าชายและน้าสาวหลังจากที่ติ๋มได้รับการช่วยเหลือแสดงให้เห็นถึงผลกรรมที่ตามมาอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจในเชิงของความเชื่อและปิดท้ายด้วยความเชื่อช่วยเหลือของติ๋มนะครับ ติ๋มและโก้เองต้องอาศัยทั้งร่างทรงที่ชี้เบาะแสและพระสงฆ์ให้การรักษาด้วยน้ำมนต์และก็เครื่องรางสะท้อนความเชื่อในพลังเหนือธรรมชาติที่หลากหลายในสังคมไทยก็จึงทำให้เรื่องนี้ มีความน่าสนใจและน่าไปติดตามอย่างยิ่งนะครับ ต่อไป เราจะมาพูดถึงประเด็นหลักของเรานะครับว่า เรื่องราวที่เราได้ฟังเนี่ย เราได้แง่คิดได้มุมมองนำมาปรับใช้กับชีวิตของเราได้อย่างไรบ้าง โดยประเด็นแรกครับนั่นก็คือเรื่องของ ความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์แล้วก็สิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติเนาะ เรื่องราวนี้เน้นย้ำถึงความเชื่ออย่างลึกซึ้งในเรื่องของคุณไสยและอำนาจเหนือธรรมชาติที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้คน แม้แต่ตัวของโก้เองซึ่งเป็นคนที่ไม่เคยเชื่อในเรื่องเหล่านี้มาก่อนพอจบด้านมัณฑนศิลป์ก็ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่อธิบายไม่ได้จนทำให้เขาเริ่มเชื่อประสบการณ์ของติ๋มเองก็ที่เห็นเงาดำปรากฏตัวระหว่างทางก็ทำให้เธอเชื่อว่าตนเองโดนของ การวินิจฉัยของร่างทรงที่ระบุว่าทั้งคู่โดนทำของด้วยผงกระดูกที่ถูกใส่ให้กินทุกวัน และคำยืนยันจากพระสงฆ์ที่บอกว่ามีการทำกระดูกให้กิน ยิ่งตอกย้ำความเชื่อนี้ครับว่าการที่พระสงฆ์ได้มอบน้ำมนต์ตะกรุดแล้วก็ยาจินดามณีเพื่อแก้ไขสถานการณ์ก็เป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อในอำนาจทางจิตวิญญาณ นอกจากนี้การปรากฏตัวของวิญญาณของน้องสาวของแม่ของน้าสาวที่มาขออโหสิกรรมก็เป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่ผู้ประสบเหตุการณ์เชื่อว่าเป็นจริงที่สำคัญก็คือครอบครัวของน้าสาวเองก็นับถือผีฟ้าแล้วก็ใช้คุณไสยผีฟ้าทำผงกระดูกเพื่อหวังผลธุรกิจซึ่งแสดงให้เห็นถึงการนำความเชื่อทางไสยศาสตร์มาใช้ในทางที่ผิด ต่อไป ประเด็นที่สองนะครับนั่นก็คือเรื่องของผลกระทบจากความอิจฉาริษยาและก็ความโลภ โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความเลวร้ายที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นมาจากความไม่พอใจของน้าชายของติ๋มที่มีต่อโก้ ซึ่งมาเป็นลูกเขยและเข้ามาบริหารร้านอาหารก่อนหน้านี้ธุรกิจร้านอาหารของครอบครัวติ๋มดำเนินไปด้วยดีและก็มีลูกค้ามากมายแต่น้าชายได้มากลั่นแกล้งโก้โดยการซ่อนของต่างๆและทำให้การสั่งอาหารผิดพลาด จนกระทั่งลูกค้าหายไป จากร้านอย่างน่าตกใจเลย และแรงจูงใจเบื้องหลังจากการกระทำเหล่านี้ก็รวมถึง การทำคุณไสยก็คือความอิจฉาริษยาในความสำเร็จของครอบครัวติ๋มและก็ความโลภที่ต้องการให้ธุรกิจเป็นของตนเอง การนำดินจากป่าช้าที่มีกระดูกมาผสมในอาหารให้ติ๋มกินก็เป็นการกระทำที่แสดงถึงความมุ่งร้ายและก็ต้องการทำลายล้างอย่างแท้จริง ต่อไป ประเด็นที่สามนะครับนั่นก็คือเรื่องของความสำคัญของการขอความช่วยเหลือทางจิตวิญญาณ แม้ว่าโก้จะไม่เชื่อในเรื่องไสยศาสตร์ในตอนแรกแต่เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ร้านค้าซบเซาและสุขภาพของติ๋มก็ทรุดโทรมอย่างไม่ทราบสาเหตุก็ทำให้ทั้งคู่หมดหนทางและก็ต้องหันไปพึ่งพาร่างทรง แม้จะไม่มั่นใจนักแต่ด้วยความสิ้นหวังก็จึงต้องลองดูเนาะต่อมา เมื่ออาการของติ๋มไม่ดีขึ้น และก็หนักขึ้นจนต้องเข้าโรงพยาบาลโก้จึงได้รับคำแนะนำจากเพื่อนให้ไปหาพระสงฆ์การได้รับน้ำมนต์ตะกรุดและยาจากพระสงฆ์รวมถึงการอาบน้ำมนต์ก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้สุขภาพของติ๋มดีขึ้นอย่างชัดเจนอย่างเห็นได้ชัดและธุรกิจร้านอาหารก็กลับมาขายดีอีกครั้งเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าเมื่อวิทยาศาสตร์ไม่สามารถให้คำตอบได้การขอความช่วยเหลือและเยียวยาทางจิตวิญญาณก็จึงกลายเป็นทางออกที่สำคัญนั่นเอง ต่อไปประเด็นสุดท้ายครับ นั่นก็คือเรื่องของหลักแห่งกรรมและการให้อภัย นั่นก็คือการอโหสิกรรมนั่นเอง หลังจากที่โก้และติ๋มได้รับการช่วยเหลือ และคุณใสก็ถูกถอนออกไป เหตุการณ์ร้ายๆก็เริ่มเกิดขึ้นกับครอบครัวของน้าชายและก็น้าสาว ทั้งหลานขาหัก เลือดกำเดาไหลไม่หยุด และน้าชายโดยโดนมีดบาด ซึ่งอาจจะถูกมองว่าเป็นผลกรรมจากการกระทำของตัวเขาเอง นอกจากนี้พระสงฆ์ก็ยังได้แนะนำให้โก้และติ๋มทำอโหสิกรรมให้กับผู้ที่ทำร้าย ซึ่งเป็นการเน้นย้ำถึงความสำคัญของการปล่อยวางความโกรธแค้น และการให้อภัย เพื่อให้จิตใจเป็นอิสระ สถานการณ์ต่างๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น การที่วิญญาณของน้องสาวของแม่ของน้าสาวก็มาขออโหสิกรรม ก็อาจเป็นการแสดงให้เห็นถึงผลของการกระทำที่ไม่ดี และความปรารถนาที่จะได้รับการให้อภัย ก็จบไปแล้วกับการสรุปประเด็นวิเคราะห์ประเด็นที่สำคัญและแง่คิดเนี่ยที่จะนำไปปรับไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้นะครับ ต่อไปก็เป็นช่วงคำถามสำคัญนะครับที่ไว้ร่วมสนุกกันละกันน้องออนนะครับ โดยคำถามแรกครับ อยากถามว่าหลักฐานใดที่ทำให้โก้และติ๋มเริ่มสงสัยว่าน้าชายและน้าสะใภ้เป็นผู้กระทำไสยศาสตร์ครับ ข้อ A ก็หลานชายที่ร้านพาไปหาร่างทรง ข้อ B พบร่องรอยของผงกระดูกในอาหาร ข้อ C อาการป่วยของติ๋มดีขึ้นหลังจากได้รับน้ำมนต์ คำตอบก็คือข้อ B นะครับ โก้และติ๋มเริ่มสงสัยว่าน้าชายและน้าสะใภ้เป็นผู้กระทำเมื่อพบถุงใส่ดินและกระดูก ซึ่งน้าชายนำมาใส่ในอาหารให้ติ๋มกินทุกวัน โดยครอบครัวของน้าชายเองก็มาจากเชียงรายและมีความเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมไสยศาสตร์ ต่อไปข้อที่สองนะครับ เหตุการณ์ใดเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้โก้เริ่มเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ ข้อ A อาการป่วยของติ๋มดีขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากได้รับการช่วยเหลือจากพระ ข้อ B ร่างทรงบอกว่ามีคนใกล้ชิดวางของในอาหาร ข้อ C เห็นเงาดำมาเรียกติ๋มที่หน้าบ้าน และคำตอบก็คือ ข้อ A นะครับ เดิมทีโก้เองก็ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์หรอกครับ แต่ว่าเมื่อเห็นอาการของติ๋มทรุดหนัก โดยไม่สามารถหาสาเหตุจากทางการแพทย์ได้ แล้วก็เมื่อได้รับตะกรุดและยาน้ำมนต์จากพระสงฆ์ก็อาการติ๋มก็ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ก็ทำให้โก้เริ่มเชื่อว่าอาจมีสิ่งลี้ลับอยู่ในเบื้องหลังนะ ต่อไปคำถามข้อสุดท้ายนะครับ แรงจูงใจของน้าชายและน้าสะใภ้ในการทำคุณไสยต่อโก้และก็ติ๋มคืออะไร ข้อ A ต้องการทำลายความสัมพันธ์ระหว่างโก้และติ๋ม ข้อ B ต้องการฮุบกิจการร้านค้าร้านอาหารของครอบครัวติ๋ม ข้อ C ต้องการแก้แค้นเรื่องในอดีตเกี่ยวข้องกับพ่อของติ๋ม และคำตอบก็คือข้อ บี นะครับน้าชายและน้าสะใภ้ต้องการควบคุมร้านอาหารของครอบครัวติ๋มจึงใช้คุณไสยนำผงกระดูกมาผสมในอาหารของติ๋มเพื่อให้เธอป่วยหนักเพื่อสูญเสียอำนาจในการดูแลธุรกิจนั่นเอง ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับที่รับฟัง